เพื่อนๆดูนะคะ เราเจออะไรนี่เพื่อน รังนกกระแตแต้แวดค่ะ ในสวนเราค่ะ รังนกกระแตแต้แวดเพื่อนดูนะคะ 4 ฟองเลยค่ะ เสียงพ่อกับแม่มันเห็นไหมคะ กระแตแต้แวดค่ะกำลังมีลูกอ่อนนะคะดุมากเลยนะคะ ไล่โฉบหัวคนค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เรามาทำงานใกล้รังมันค่ะ วันนี้โดนนกโฉบหัวค่ะ นกกระแตแต้แวด เห็นไหมคะ ดุมากเลยค่ะ มันหวงลูกมันค่ะ มาดูลูกมันแล้ว วันนี้กลับมาอีกรอบมาเอาลูกหนีหมดเลยค่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงพ่อกับแม่นกกระแตแต้แวดไหมคะ มาเอาลูกหนีซ่อนหมดเลยค่ะ ออกลูกไวมากเลย คนใกล้รัง แต่มาลูกหนีหมดแล้วนะคะ